สวัสดีครับ งานซ่อมมือถือครับผม ถึงที่ทำงานแล้วครับ ตอนนี้กำลังซ่อม iPhone 6S plus ครับ 292679 2926 292619 292619 292619. ต้องลองกล้องนะครับ ลองกล้องหน้ากล้องหลังครับ ก็โอเคครับผม ก็ เสร็จเรียบร้อยครับผม ซ่อม iPhone 6S plus ครับ เครื่องนี้อาการก็คือ หน้าจอเปิดไม่ติดครับ หน้าจอเปิดไม่ติด หน้าจอดำครับ ก็ทางช่างก็ได้เช็คเรียบร้อยครับ พบว่าแบตเสื่อมครับเครื่องนี้ครับ แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจครับ ตอนนี้กำลัง รอ <coughs> เวลาครับ เพื่อ พิสูจน์ครับว่า เครื่องจะดับไหม ถ้าเครื่องดับก็ แบตเสื่อมครับ ทางร้านก็ จะให้พนักงานแจ้งลูกค้าเปลี่ยนแบตครับ แต่ว่าทาง ร้านตอนนี้ยังไม่แจ้งครับ เพราะว่ารอเช็คตัวนี้อีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับ เวลาเราซ่อมเสร็จเปิดติดเราต้องลองใช้งานจริงครับ แล้วก็เปิดจอทิ้งไว้ตลอดครับ เพื่อให้เห็น จุดเสียของเครื่องครับ ถ้าเครื่องเป็นอะไรก็จะฟ้องเองครับ แต่ถ้าจู่ๆเครื่องดับไป ก็แสดงว่าแบตเสื่อมครับ ในขณะที่แบตตอนนี้มีอยู่ 91% ครับ ถ้าแบต 91% แล้วยังสามารถดึง ดึงหน้าจอให้ดับได้นี่ก็แสดงว่าแบตเสื่อมครับ เปอร์เซ็นต์ที่โชว์ก็คือเปอร์เซ็นต์หลอกครับ ก็คือสรุปง่ายๆว่าแบตไม่เก็บไฟแล้วครับ เกิดจากแบตเสื่อมสภาพการใช้งานหลายปีครับ ก็ถึงเวลาแล้วครับที่จะเปลี่ยนแบตครับ เครื่องก็โอเคครับเร็วอยู่ครับ ก็เวลาเราทัชนี่ก็สั่งงานตามมือครับ ในขณะที่รอเช็คเครื่องนี้ ทางต้นขวาวโฟน งานซ่อมมือถือ <coughs> ขอลาไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ